ชนะเพราะดรอปโมนี่คือหนึ่งในประเด็นที่สื่อก็พูดถึงกันนะครับแต่เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่ามาดูสัมภาษณ์จากอาร์เนอร์ สล็อตด้วยในรวมประเด็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะเวสต์แฮม สองต่อศูนย์ เมื่อคืนนี้รวมไปถึงเรื่องราวตลาดซื้อขายเซเมนโยครับแมนซิตี้เข้ามาพัวพันแบบจริงจังและพิจารณาจะมาแย่งลิเวอร์พูลด้วยครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันครับในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่หนึ่งธันวาคมกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับแว่นตา Ophtus นั่นเองนะครับรุ่น HOVER สองจุดศูนย์ นี่ฮะเท่ๆดำๆ cool ๆตามสไตล์เลยฮะ ก็ขาแว่นแข็งแรงนะครับตามสไตล์ของ Ophtus นะครับนี่ครับบิดโค้งงอได้แล้วก็กรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือก็ทำให้สุขภาพสุขภาพตาของท่านเป็นสุขภาพตาที่ดีด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับแว่นตา Ophtus ซื้อไปสั่งได้ที่เพจของ Ophtus นะครับเพจแท้ผู้ติดตามกว่า หกจุดหก แสนและบอกมาจากช่องโค้ดแอคนะครับพิมพ์โค้ดส่วนลด เค โอ ดี เอ ซี ที ได้รับส่วนลดจากราคาเต็มอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับมาดูประเด็นจากที่สื่อเขา เขียนไว้ห้าข้อและเราจะมาแตะ แจกจ่าย วิเคราะห์กันเพิ่มเติมจากประเด็นเหล่านั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงบทสัมภาษณ์อาร์เนอร์ด้วยเราเริ่มจากประเด็นแรกครับก็คืออารมณ์ประมาณว่าอาร์เนอร์ได้ในสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการจริงๆในประมาณ สองถึงสาม นัดที่เราบอกว่าเป็น สองถึงสาม นัดที่จะชี้อนาคตของเขาอะ นัดแรกในการชี้อนาคตของเขาคือนัดเนี้ย เขาทำได้เขาเอาตัวรอดแล้วก็โอเคสวยงามประมาณนึงด้วย สองศูนย์ ถือว่ารอดไปสำหรับนัดนี้นะครับแต่ก็ยังมีเกมกับซันเดอร์แลนด์และเกมเกาหลีที่ยังเป็นตัวชี้วัดเพิ่มเติมว่าอันนี้คือกลับมาจริงหรือกลับมาปลอมนะฮะ ข้อที่สองครับฟลอเรนเวียตนะครับ โชว์ฟอร์ม อาจจะเป็นหนึ่งในนัดที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด ในสีเสื้อลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ กับสถิติครับเพื่อนๆฮะคือสร้างสรรค์โอกาสอาจจะแค่ครั้งเดียวเกมนี้นะแต่มันจะมีอีกครั้งหนึ่งที่ไม่นับเป็นสร้างโอกาสเพราะว่าจ่ายไปแล้วกักโปจับบอลลั่นเขาไม่นับเป็นสร้างโอกาสการสร้างโอกาสคืออย่างน้อยต้องได้จบเข้าไม่เข้านั่นคือการนับสร้างโอกาสแต่ช็อตนั้นอะไม่นับแต่โดยองค์รวมเวียตวันนี้เล่นดีมากๆได้ Man of the Match ด้วยจากการโหวตของแฟนบอลแล้วก็ที่สำคัญนะครับสถิติที่โดดเด่นอันนึงคือการเสียบอลยากมากเมื่อวานนี้ผ่านบอลสำเร็จบางแหล่งบอก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บางแหล่งบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ข้อที่สามเนี่ยนะฮะ สื่อเองก็ตามหรือแม้แต่แฟนบอลในโลกออนไลน์ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าการดรอปโมซาลาห์ มีส่วนหรือไม่ อ่าที่ทำให้นัดนี้เล่นกันดูไหลลื่นแล้วก็ได้รับชัยชนะ หลายๆคนก็บอกว่ามีส่วนบางคนก็บอกไม่เกี่ยวแต่ว่าหลายๆคนที่บอกว่าเกี่ยวก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของรูปเกมที่ไหลลื่นขึ้นไม่ต้องไปฝากบอลที่โมมากเกินไปบอลกระจายแบบสมดุลช่วยกันเล่นมากขึ้นพอไม่มีโมเป็นโซโบโซโบลงไปช่วยเกมรับเกมรับแน่นเลยทางฝั่งขวาอะไรแบบนี้มันก็จะมี แจกจ่ายตามเหตุผลต่างๆนานากันออกไปซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะ ทีนี้มาดูข้อที่ สี่ นะฮะ ข้อที่ สี่ เนี่ย a big moment for Alexander Isak ก็คือเป็นโมเมนต์สำคัญกับการยิงประตูแรก ในพรีเมียร์ลีกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้เสียที คือเคยยิงได้ในเกมลีกครับ แต่ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยรอนานมาก โอ้โห พฤศจิกาเพิ่งจะยิงได้ ยินดีด้วยจริงๆนะฮะ ก็หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายประตูที่จะตามมา เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียกความมั่นใจและประตูที่อีซักยิงได้ในเกมนี้ ยิงเฉียบซะด้วย แปกระแทกยัดเสาแรกแบบคมกริบเลยนะฮะ ข้อที่ ห้า ครับ top four still possible top four top five อะไรเนี่ย มันยังอยู่ในความเป็นไปได้ still possible นะครับ ซึ่งเออพอเรามาดูตารางคะแนนนะ เมื่อวานนี้ด้วยความที่อาร์เซนอลเองก็เสมอกับเชลซีด้วยทำให้แต้มก็จะเป็นอาร์เซนอลสามสิบ ที่ สอง เป็นแมนซิตี้ยี่สิบห้า ที่ สาม เป็นเชลซียี่สิบสี่แอสตันวิลล่ายี่สิบสี่ เท่ากัน แล้วก็อันดับ ห้า ครับ มี ยี่สิบสอง ซึ่งไล่ลงมาครับซันเดอร์แลนด์ยี่สิบสอง แมนยูกับลิเวอร์พูลยี่สิบเอ็ด อันดับ เจ็ด กับ แปด ถ้ามองจากตรงนี้นะอ่ะ top four top four เนี่ย เราตามแค่ สาม แต้ม กับโปรแกรมที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสามสิบ นัดเนี่ยมัน มันได้ลุ้นเต็มตัวอยู่แล้วในในเรื่องของ top four นะ หรือถ้าเอาถึง top five เลย เพราะบางทีโควต้าอาจจะกินถึง ห้า อันดับแรก โควต้าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนาะอาจจะได้ถึง ห้า อันดับเลย เราก็ตามอันดับ ห้า แค่แต้มเดียว ดังนั้น โอกาสแข่งขันมันยังเป็นไปได้ครับ แต่ว่าไอ้เรื่องแชมป์อ่ะยากแหละ แต่ไอ้เรื่อง top four ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้าเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลยังอยู่ในข่ายที่เป็นไปได้นะฮะ ถ้าสามารถ come form เก่งกลับมาได้หลังจากนี้ ซึ่งเมื่อเราไปดูนะฮะโปรแกรมการแข่งขันเราไปดูกันสักหน่อย นะฮะ เราไปดูโปรแกรมการแข่งขัน ถ้าเราเจอซันเดอร์แลนด์ในแอนฟิลด์มันจะยากจะเข็นยังไงก็ตาม ถ้าชนะได้ได้ได้อีก สาม แต้มสำคัญ ไปเยือนลีดถ้าไม่พลาดควรจะต้องชนะได้ สมมุติถ้าชนะได้เนี่ย อ่าไล่ตั้งแต่เมื่อคืนก็คือชนะเวสต์แฮมชนะซันเดอร์แลนด์ชนะลีดผมว่าการชนะ สาม นัดติดได้อะอันดับตารางคะแนนอาจจะขึ้นพรวดไปอีก เออผมว่าโอกาสมันยังมีสำหรับลิเวอร์พูลนะ ในการที่จะอย่างน้อยในลีกเนี่ยขอการันตี top four ก่อนในปีนี้ที่ เรามีช่วงเวลาที่ออกสตาร์ทไม่ดีนะฮะ อืม ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักครับ เมื่อวานนี้ก็สัมภาษณ์หลังเกมนิดนึงครับ สิ่งที่น่าสนใจแกก็พูดว่าเออ แกก็รู้ตัวว่าแกฟอร์มหายไปนาน ไม่ได้ยิงประตูมานาน แกก็รออยู่ แต่ที่ผ่านมาแกก็พยายามทำงานหนักแล้วรู้ว่าเดี๋ยวมันจะมา แล้วซึ่งวันนี้ประตูแรกมาแล้ว แต่เขาก็ยังจะขอก้มหน้าก้มตาทำงานหนักต่อไป แล้วก็ stay humble ก็คือขอ ถ่อมเนื้อถ่อมตัว จะไม่แบบ ไม่เหลิงกับประตูที่ทำได้นะ แล้วก็ขอให้ทีมด้วยเขาบอกทีมทุกคนก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปเพื่อ build momentum ต่อ การชนะนัดนี้อีซักบอกเลยว่า ไม่ได้แปลว่ากลับมาแล้ว พวกเรากลับมาแล้ว มันยังไม่ได้เป็นบทพิสูจน์ใดๆแบบนั้นได้ ยังต้องทำงานหนักกันต่อไปอีซักบอกแบบนี้ครับเอออันนี้ก็ ผมรู้สึกว่าอีซักพูดประเด็นนี้ได้อย่างดีเลย ขอบคุณผู้สนับสนุนดีใจดีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ Control หกสิบหก นะครับ กับดักยุงตัวเทพจากเกาหลีตัวนี้นะฮะ บ้านใครที่มียุงเยอะนะครับ สามารถใช้ Control หกสิบหก ช่วยได้นะครับ นี่เลยดักยุงได้แบบเป็นเบือนะฮะ อ่าแล้วก็ นี่ครับค่าไฟแค่เดือนละสิบกว่าบาทเท่านั้นเวลาเสียบปลั๊กค้างไว้แล้วก็ที่สำคัญครับรับประกันกว่าห้าปีแล้วก็คุณภาพครับอาจจะแพงกว่าตัวตามท้องตลาดอยู่บ้างแต่คุณภาพก็ดีกว่าครับตามตามราคาเลยนะครับแล้วก็สามารถโทรสั่งได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า อ่า ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง นะครับนี่เบอร์โทรของ Control หกหก สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้หรือตะกร้าที่ผมแปะไว้ให้ เอ่ออาร์เนอร์ชลอตครับมาดูกันหน่อยฮะ อาร์เนอร์เนี่ยนะ ก็ สัมภาษณ์เอาไว้เอาประเด็นที่น่าสนใจแล้วกันนะผมคัดมาแล้ว เอาเรื่องที่เกมเนี้ยนะเขาบอกวันนี้เราเก็บผลการแข่งขันได้ มันเป็นผลการแข่งขันที่ดีที่เราทำได้สำเร็จมีหลายสิ่งที่อาจจะคล้ายๆเกมอื่นๆแต่ก็มีหลายสิ่งที่อาจจะแตกต่างไปจากเกมอื่นๆสิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือเราเนี่ย ยังยิงประตูในช็อตแรกๆของเกมไม่ได้คือพอเรามีโอกาสช็อตแรกๆเราจะยังทำไม่ได้แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือโอกาสของคู่ต่อสู้เนี่ย แรกๆโอกาสแรกๆของคู่ต่อสู้ในวันนี้ไม่เป็นประตูไม่เหมือนเกมอื่นๆก่อนอันนี้ที่แบบคู่ต่อสู้มีโอกาสครั้งแรกยิงเราได้เลยซึ่งมันมีความต่างการที่เราโดนคู่ต่อสู้ยิงนำก่อนในโอกาสแรกๆของคู่ต่อสู้มันทำให้เราต้องมาตามคู่แข่งแต่เกมเนี้ยพอยัง ศูนย์ศูนย์ ได้มันก็ดีกว่าโดนตาม ศูนย์หนึ่ง และครึ่งหลังเรามายิง หนึ่งศูนย์ ได้ ทำให้ เออเราก็มีความได้เปรียบแล้วก็ยังคุมเกมได้เกมนี้เราจำกัดโอกาสคู่ต่อสู้ได้ดีตลอด เก้าสิบ นาทีไม่เสียประตูจากลูกตั้งเตะด้วยเรานำก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วเราก็คุมเกมได้ดีนี่คือสิ่งที่พัฒนาขึ้นอาร์เนอร์บอกแบบนี้ครับ การ drop ซาร่าอ่านี่เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญแล้วครับนะเมื่อวานนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าโดน drop เป็นสำรองแล้วก็ไม่ได้โดนเปลี่ยนลงมาด้วย อาร์เนอร์บอกว่าผมมักจะโดนถามอยู่ตลอด เวลาผม drop คนอื่นไม่ใช่แค่ซาร่านะ drop ฟลอเรนเวียต drop อีซัก drop เอกิติเก้คนก็จะถามผมซึ่งแน่นอนล่ะแข้งเหล่านี้เป็นแข้งที่ยอดเยี่ยมโมซาร่าเองก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเช่นกันมีเส้นทางอาชีพกับสโมสรแห่งนี้ที่น่าเหลือเชื่อและเขาก็ยังมีอนาคตกับทีมเขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษแต่หลักๆเลยเนี่ยเรา มีโปรแกรมเล่นสี่นัดในสิบวันเราเหลือผู้เล่น outfield ให้ใช้งาน สิบสี่ถึงสิบห้า คนดังนั้นเนี่ยเราต้องตัดสินใจเลือกทีมที่ดีที่สุดแล้วก็คำนึงถึงร่างกายนักเตะด้วยวันนี้เราเลือกแท็กติกนี้ใช้แบ็กเติมสูงสองข้างใช้ปีกหุบเข้าในส่วนซาร่าไม่ได้ลงวันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรเขายังสำคัญกับทีมเหมือนเดิมส่วนเกมกับ เกมกับซันเดอร์แลนด์ในวันพุธนี้เดี๋ยวมารอดูกันว่าซาร่าจะได้รับโอกาสลงเล่นหรือไม่นะครับ อ่ะทีนี้ มาดูกันที่ฟอเรียนเวียสกันบ้างอ่ะหมายถึงว่า อาร์เนอร์พูดถึงฟอเรียนเวียสอันนี้อันนี้ให้ดูภาพแล้วว่า ก็คงไม่มีอะไรหมายถึงรูปเก่าๆเพราะว่าเขาก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันผมว่าก็แค่ drop นัดหนึ่งผมว่านัดหน้านะผมเดานะ ก็คงเดี๋ยวซื้อใจซาร่ากลับมาตัวจริงเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่ถ้าตัวจริงแล้วไปสะดุดกับซันเดอร์แลนด์นี่ก็ก็ก็แพ้กลายเป็นแพ้อีกรอบนึงนะฮะ ส่วนฟลอเรนเวียตนะครับ วันนี้เนี่ยอ่ะอาร์เนอร์พูดถึงฟอร์มของฟลอเรนเวียตว่าวันนี้เขาเล่นได้ดีมากๆ ผมถูกถามถึงฟอร์มการเล่นของฟลอเรนเวียตมาโดยตลอด ในช่วงที่ทีมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยผมก็โดนถาม แต่ว่าผมก็บอกว่าเขาก็ทำได้ดีมาตลอดนะ แล้ววันนี้เขาก็ทำผลงานได้เป็นเชิงบวกจริงๆ สิ่งที่ผมขอจากฟลอเรนเวียตในวันนี้ก็คือขอให้เขาเล่นในมาตรฐานของตัวเอง และพยายามเข้าไปเป็น extra midfield เข้าไปเป็นตัวพิเศษที่คอยช่วยในแดนมิดฟิลด์คอยสร้างเกม คอยบิวเกม คอยหาโอกาสเลี้ยงกินตัวกินแดนบ้าง หรือเล่นบอลจังหวะเดียวกับเพื่อนๆ มีลูกหนึ่งที่เขาจ่ายทะแยงมุมเข้าไปให้กักโป แต่เสียดายลูกนั้นไม่นับเป็นการสร้างโอกาสหรือแอสซิสต์ใดๆ เพราะกักโปจับบอลลั่นยิงไม่ได้ จริงๆเนี่ยเขาเนี่ยเจ็บไปหนึ่งสัปดาห์ครึ่ง แล้วก็เพิ่งซ้อมได้แค่ session เดียว แต่มันก็จำเป็นอะเกมมันจำเป็นต้องใช้ก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ใช้เลย แล้วเขาก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับ พูดถึงแฟนบอลนะฮะอาร์เนอร์บอกโอ้ขอบคุณแฟนบอลมากๆ คือแฟนบอลที่ไปเชียร์เกมเยือนในวันนี้ มีช่วงหนึ่งร้องเพลงเชียร์อาร์เนอร์ชล็อตด้วย ก็คือไม่สนนะกระแสแฟนบอลในโลกออนไลน์ทั่วโลกจะเป็นยังไงแต่พวกเขาจะเชียร์กุนซือของพวกเขานะซึ่งอาร์เนอร์บอกว่าเนี่ยสิ่งที่แฟนบอลทำให้กับผมเนี่ยมันบ่งบอกถึงความพิเศษของสโมสรแห่งนี้ และความพิเศษของของแฟนบอลได้เป็นอย่างดี พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ support แค่ผมเท่านั้น พวกเขา support ทั้งทีม พวกเขาตามมาเชียร์ในเกมเยือนเชียร์ตั้งแต่ต้นยันจบ ไม่ใช่แค่เชียร์ตอนที่ทีมนำอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสร แต่พวกเขายังหนุนหลังเรา นี่แหละทำให้สโมสรนี้พิเศษกับการ support ใครก็ตามในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้มันยาก ยากกว่าการไป support ตอนที่ทีมฟอร์มดีเยอะเลย เอออาร์เนอร์พูดแบบนี้นี่ ผมเองก็สะดุ้งเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ support ฮะ support แหมผมยังเอาอยู่เลยนะเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว เมื่อไม่ไม่เกินสัปดาห์เนี้ยก็มันนะ มันก็ตามนั้นนะตามเอาเป็นว่า เราก็เชียร์ให้มันดีแหละ เออเชียร์ให้มันใจก็อยากให้กลับมา เออ แต่ไอ้ก่อนนะเนี้ยไอ้ตอนที่เชียร์ให้ชนะ มึงก็ไม่ชนะเลย แล้วจะให้เราเชียร์ยังไงต่อใช่ไหมก็แบบ ไม่ไหวจะทนแล้วอ่ะแต่พอนัดกลับมานัดนี้กลับมาชนะ ถามว่าก็ยังเชียร์ให้ชนะไหมก็ต้องเชียร์ให้ชนะอยู่แล้วครับ เออแต่ก็อยู่ที่ผลงานเดี๋ยวมาดูว่าเกมกับซันเดอร์แลนด์จะสามารถเก็บชัยชนะสองนัดติดต่อได้หรือไม่ ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของอองตวนเซเมนโยนะครับ ปีกตัวเก่งของบอร์นมัธที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอด แล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งมาโดยตลอด แต่เมื่อวานนี้แหล่งข่าวที่รายงานจาก The Times โดยพอลเฮิร์สและพอลจอยส์สองสายข่าวของ The Times นะ tier top พอลเฮิร์สเนี่ยเป็นสายข่าวเมืองแมนเชสเตอร์ พอลจอยส์เป็นสายข่าวเมืองลิเวอร์พูลอ่ะให้พูดแบบนี้ เขาก็จะมีข้อมูลสองข้อมูลที่รวมกัน ก็คือแมนซิตี้ครับทำการติดต่อสอบถามทำการสำรวจดีลอองตวนเซเมนโยในเดือนมกราคมแมนซิตี้กำลังพิจารณาด้วยครับว่าจะใช้ค่าฉีกสัญญาซื้ออองตวนเซเมนโยหกสิบห้า ล้านในเดือนมกราคมนี้หรือไม่ลิเวอร์พูลเองครับสนใจ <coughs> ปีกคนเนี้ยอ่าเรารู้อยู่แล้ว ลิเวอร์พูลเราสนใจ ริชาร์ดฮิวเนี่ยผอ.คนปัจจุบันเนี่ยก็คือคนที่ดึงนักเตะมาจากบริสตอลซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ตั้งแต่ตอนที่สมัยทำงานเป็นผอ.ทีมนู้น แต่เบื้องหลังเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ถึงขั้นชัวร์ว่าเฮ้ยจะซื้อแน่จะฉีกสัญญาแน่สนนะสนแต่แผนงานเบื้องต้นมันก็ยังไม่ได้มีแผนที่ว่าจะทุ่มแน่ในเดือนมกราคมเพราะเมื่อซัมเมอร์เพิ่งทุ่มไปสี่ร้อยล้านนั่นคือลิเวอร์พูลนะครับแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เขาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาเลยว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นดี พวกเขาอยากจะลดช่องว่างของทีมให้ตามอาร์เซนอลได้ได้ใกล้ชิดกว่านี้ เอ่อจะอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงอยู่เนี่ยแมนซิตี้ก็อยากจะไล่บี้อาร์เซนอลน่ะในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น นักเตะเนี่ยตอบโจทย์แมนซิตี้คือสามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้และเล่นกองหน้าได้ด้วย แมนซิตี้อยากได้คนมาแบ่งเบาภาระการยิงประตูของฮาลันหน่อยปีนี้ยี่สิบเจ็ดประตูในพรีเมียร์ลีกที่ แมนซิตี้ยิงได้มาจากฮาลันสิบสี่อ่ะนั่นแปลว่า ประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งนิดๆด้วยอ่ะฮาลันยิงครึ่งหนึ่งของจำนวนประตูทั้งหมดอ่ะคือฮาลันแม่งแบกแล้วแบกอีกอ่ะ คือเหมือนกับว่าถ้าไม่มีฮาลันจะทำยังไงมันก็ต้องแบบเหมือนซื้อตัวรุกที่เข้ามาช่วยแบ่งเบาการยิงประตูของเออร์ลิงเบลฮาลันนั่นคือสิ่งที่แมนซิตี้ก็กำลังพิจารณาจะซื้อดังนั้นก็ดูมีความจริงจังแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วใครจะได้ผมก็ตอบไม่ได้ครับ สังเกตไหมทั้งสองทีมอยู่ใน stage เดียวกันก็คือ สนใจพิจารณาอยู่ว่า จะซื้อจะจ่ายค่าฉีกสัญญาไหมนั่นแปลว่าสนใจทั้งคู่ ทีนี้ต้องดูว่าใกล้ๆมกราเช่นกลางเดือนธันวาปลายเดือนธันวาจนไปถึงมกรา เราจะได้ยินข่าวมากขึ้นแหละว่าใครพร้อมที่จะทุ่มจริงๆหรือจะเอาจริงไหม ถ้าแมนซิตี้เอาจริงแล้วเราไม่เอาแมนซิตี้ก็คงได้ถ้าเราเอาจริงและแมนซิตี้ไม่เอาจริงเราก็คงได้แต่ถ้าเอาจริงทั้งคู่ทีนี้ต้องมาถามใจนักเตะไอ้เคสที่ว่าเอาจริงทั้งคู่นี่แหละผมมองว่าเดายังไม่ถูก มันก็มีโอกาสที่นักเตะอาจจะเลือกแมนซิตี้ก็ได้หรือมีโอกาสที่นักเตะอาจจะเลือกลิเวอร์พูลก็ได้ซึ่งผมก็ตอบไม่ถูกครับ มันมีโอกาสออกได้ทั้งสองหน้าแต่ดูทรงแล้วลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้คือสองทีมเต็งณเวลานี้แต่จะเกิดขึ้นหรือไม่ติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หนึ่งช่องทางหรือ donate Super Chat Super Sticker ได้วันนี้หมดเวลาครับลาเพื่อนๆไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ